พาทุกคนมาเบึงต้นบังไงนาอายุเสาหาอายุเส้าหาปีเนาะประมาณอายุเส้าหาปีขึ้น่ามันสยตายแต่ว่าบ่ตายทุกคนเมื่อนี้มาถ่ายสวนให้ทุกพ่อเนาะนี่ก็เลยได้เห็นป๊าทุกมันมากดกไทดกว่าทุกคนพุ่นนะมากนะกำลังจอมากเต็มเลยะ มางนาอายุสห้าปีเนาะขึ้นมามันสิตายเลยนี่ผู้ล้วปลูกแต่ปีสมัยเลยละอายุหลายแต่ว่าหมางตก,กทุกคนอันนี้มันมางนาพันแป้นแป้นวิจิตเนาะมางนาพันนี่พันแป้นวิจิตพันนี่ซื้อมาแต่อุดอรเนาะ ประมาณสหปีนะอายุตะกี้ปลูกหลายเนาะปลูกเต็มนี่แต่ว่ามันตายปลูกประมาณ2-3งสามร้อยะเบิดส่วนนี่สองสร้อยต้นแต่ว่ามันเหลือเท่านี้ทุกคนเหลือบ่หอด10ต้นเนาะประมาณ7-8ต้นแต่ว่าทุกต้นนี่มีหมากดกแห้งเนา มาสะอ่อนมาคุณแนี้ยนี่น,นะปีใดกับบดกท่อปีนี้ทุกคนปี 2, 000, สองพันเส้าห่านี่ดกแหง้งเกือบทุกพอเราจีด,ดึงสายยางมาหดเนาะเกือบไม่ได้หดทุกมือเลยทุกคนอาทิตย์ละเทือนะหดนะนี่ ถึงว่าต้นมันสีแก่แล้วแต่มามากโคตรโดกเลยออนี่เด็ปลูกกับปลูกเส้นด,ดินเลยทุกคนแต่ว่าอันนี้บด้ใส่ปุ๋ยอีกจะใส่ฟุ้นธรรมศาสตร์เนาะจะเป,นะเป็นขิงงัวะเนาะเป็นขิงงัวะแล้วก็เป็นเสื้อเฮ็ดเนาะก้อนเฮ็ด่อนเอามาใส่นี่ oh thôi ngắm hàng qua mặt con đấy con, tân măng náu cụ này อัญโลายเนาะเดี๋ยวซุเาอตัดถิ่มเนาะนี่เบางต้นมันจะนะจะจะโดกว่ะละบางต้นกับเงาแต่ว่ามากนี่ดกแห้งมุนพันพันแป้นเนาะบอกแป้นแป้นแป้นวิจิตพันมันโอ้ปีนี้ บบว่าตาหวักนาวทุกคนประกอบมาปีสองพันสาวหานี่หมักไมนะ้ครับหมักม่วงหมักเปียพเฮ็ดหมักไม้กินมากนี่ครับดกมีปีหนึ่งเป็นหมากเรีว่าบัวลายเนาะปีไก่ปีไก่นี่แต่ว่าปีนี้สะอ่อนคนะนะวามมาหลายเอ้า มาทาเยเพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนที่ตอนนี้กำลังปลูกมะนาวอยู่เนาะที่แบบว่าตัดสินใจอยากชิมนะตัดทิมนะทีม,มันมเ,เป็นมากหลายปีเนาะจะเฝ้าเนาะทุกคนเนาะให้เอาฟุ้นใส่บางก่อนขี้งวัวขี้งัวแล้วก็เสื้อเฮ็ดเฮ็ดนางลมทีกเจ้าชิมนะขุดอ้อมอ้อมแล้วก็มาฝังใส่นี้บ่ได้ใส่ปุย๋ยเคมีเลยได้นี่ Okay. ต้นผักนาวอายุ3ปีทุกคนไอ้ขึ้นมามันหมากจิดกปานนี้เนาะนีะ่ก็เป็นส่วนหลังบ้านเนาะส่วนตัวพคอโอเคไปแล้วทุกคน ันนี้มาถ่ายส่วนให้เพื่อนกันเลยโอกาสได้ถ่ายทุกคนเลยถ้าล่ะพบกันใหม่คลิปหน้า๊ายบาย